เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนถนนชำรุดช่วยหยุดดูหน่อย คดีปกครองเรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลาตีสามของคืนวันหนึ่ง นายเก่งได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการก่อสร้างและปรับปรุงบริเวณผิวถนน ทำให้มีหลุมขนาดใหญ่อยู่บนผิวถนนบริเวณช่องจราจรด้านซ้าย โดยไม่มีอุปกรณ์กั้น หรือแสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่าบริเวณดังกล่าวมีหลุมอยู่ ทำให้นายเก่งประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ นายเก่งจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้กรุงเทพมหานครและบริษัทเป็นเอกจำกัด ผู้รับจ้างในการก่อสร้างชดใช้ค่าเสียหาย ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าบริษัทเป็นเอกจำกัดเป็นผู้รับจ้างจากกรุงเทพมหานครให้ดำเนินโครงการปรับปรุงระบบระบายน้ำ แต่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการอย่างเพียงพอ ทำให้ท่อรวบรวมน้ำเสียแตกชำรุด ส่งผลให้ผิวจราจรทรุดตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ และไม่ซ่อมแซมถนนที่ทรุดตัวให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปลอดภัย ไม่ได้นำแผ่นเหล็กมาปิดหลุมดังกล่าวไว้ รวมทั้งไม่ติดสัญญาณไฟ สัญญาณป้ายเตือน หรือจัดให้มีไฟฟ้าส่องสว่างอย่างเพียงพอ เพื่อให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะได้ทราบถึงอันตราย จนก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย จนเกิดความเสียหายแก่ร่างกาย อันเป็นการกระทำละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดี สำหรับกรุงเทพมหานครเป็นราชการส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่ในการจัดให้มีและบำรุงรักษาทางบก ทางน้ำ และทางระบายน้ำ และมีหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการป้องกันน้ำท่วมภายในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจดำเนินการเอง หรือว่าจ้างให้เอกชนดำเนินการแทนได้ ดังนั้น การที่กรุงเทพมหานครทำสัญญาว่าจ้างให้บริษัทเป็นเอกจำกัด เป็นผู้ดำเนินโครงการดังกล่าว จึงเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายในการดำเนินกิจการทางปกครอง ซึ่งเมื่อการดำเนินการของบริษัทเป็นเอกจำกัด เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี กรุงเทพมหานครจึงต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดด้วย พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ฟ้องคดีเป็นเงิน แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช